เมื่อเอ่ยชื่อจงขุย หลายๆท่านก็คงพอจะคุ้นหูกันบ้างนะครับ หรือถ้าหากว่าท่านใดที่ยังไม่ทราบหรือไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครนั้น ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะในคลิปนี้เราจะพาไปติดตามประวัติความเป็นมาของท่านผู้นี้กันนะครับ โดยตำนานของจีนได้กล่าวไว้ว่าจงขุยนั้นเป็นผู้ที่มีความรู้ดี แต่หน้าตานี่สิค่อนข้างจะแย่ครับ แบบว่าอัปลักษณ์เลยละ เขาได้เดินทางไปสอบจอหงวนในเมืองหลวงกับเพื่อน ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนามว่าตู้ผิง และเมื่อสอบเสร็จแล้วผลก็ปรากฏว่าจงขุยนั้นสอบได้เกียรตินิยมทำคะแนนได้สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ ยอดเยี่ยมกระเทียมดองไปเลย ทั้งจงขุยและก็ตู้ผิงต่างก็ดีใจกันยกใหญ่ แต่ทว่าในท้ายที่สุดนั้นจงขุยก็ต้องดีใจเก้อครับ เมื่อองค์ฮ่องเต้ไม่ทรงประทานตำแหน่งให้ตามที่ควรจะเป็น ด้วยสาเหตุเพียงเพราะว่าหน้าตาไม่คือ จงขุยงงสิครับงานนี้ อะไรฟะ แบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ จงขุยเฝ้าครุ่นคิดด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจและโกรธแค้นเป็นอย่างยิ่ง ที่ตนเองนั้นถูกปล้นความสำเร็จไปอย่างหน้าด้านๆเยี่ยงนี้ จนสุดที่เขาจะทนทานรับความอยุติธรรมนี้ได้ จึงตัดสินใจวิ่งเข้าไปเอาหัวชนประตูวังอยู่หลายครั้งจนหัวแตกตาย ประชดครับ ประชดประชันว่างั้นเถอะ ด้านฝ่ายของตู้ผิงนั้นเมื่อเพื่อนตายลงก็ช่วยเป็นธุระในการจัดงานศพให้ด้วยความโศกเศร้าเสียใจเป็นอันมาก จงขุยหลังจากที่ตายไปแล้วก็มารู้สึกตัวอีกทีเมื่อได้ยินเสียงตะโกนถามมาว่าเจ้าเป็นอะไรตาย ปรากฏว่าเป็นท่านเจ้าแห่งนรกนั่นเองครับที่ถามไถ่มา และหลังจากที่ได้สัมภาษณ์กันพักหนึ่ง ท่านเจ้านรกก็เห็นแววแล้วครับว่าจงขุยนั้นมีความรู้ความฉลาดมากพอที่จะมอบหมายตำแหน่งราชาแห่งปีศาจให้ โดยเฉพาะเรื่องหน้าตานี่มาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ ทั้งน่าเกลียดน่ากลัว รวมอยู่ในนั้นหมด สรุปก็คือ perfect ครับ เหมาะกับหน้าที่อันสำคัญนี้เป็นยิ่งนัก และนับแต่นั้นมาจงขุยก็มีตำแหน่งราชาแห่งปีศาจมาประดับบารมีแทนที่ตำแหน่งในการสอบจองหวน ซึ่งเขาก็มีหน้าที่ในการดูแลรักษาความเรียบร้อย ให้เหล่าภูตผีปีศาจทั้งหลายอยู่ในกฎระเบียบวินัย และคอยสอดส่องดูแลจัดการกับพวกผีเกเรที่ชอบแตกแถวให้เข็ดหลาบ จงขุยนั้นได้กลับไปบ้านเกิดในช่วงปีใหม่ และได้ตอบแทนความมีน้ำใจของตู้ผิง โดยการยกน้องสาวให้แต่งงานด้วย เรื่องราวของจงขุยนั้นเป็นที่รู้จักกันดีในนิทานพื้นบ้านของจีน ตั้งแต่สมัยจักรพรรดิถังเสวียนจง แห่งราชวงศ์ถัง และนอกจากนี้บันทึกจากเอกสารในสมัยราชวงศ์ซ่งระบุเอาไว้ด้วยว่า เมื่อจักรพรรดิเสวียนจงได้ทรงพระประชวรหนักก็ได้ทรงสุบินไปว่า ได้เห็นปีศาจสองตน ตนหนึ่งร่างเล็ก ส่วนอีกตนหนึ่งนั้นร่างใหญ่ เจ้าปีศาจตนเล็กนั้นได้ขโมยเอาถุงเงินไปจากพระสนมอย่างกุ้ยเฟย แถมยังฉกเอาขลุ่ยเลาโปรดของพระองค์ไปด้วย ส่วนปีศาจตนใหญ่นั้น ซึ่งมีลักษณะพิเศษก็คือสวมหมวกขุนนางด้วย ก็มาไล่จับปีศาจตนเล็ก แล้วก็ควักลูกตาของมันออกมากินหน้าตาเฉย จากนั้นปีศาจตนใหญ่ก็แนะนำตนเองว่าชื่อจงขุย และยังบอกอีกด้วยว่าตนนั้นสาบานว่าจะกำจัดอาณาเขตแห่งความชั่วร้ายให้หมดสิ้นไป และเมื่อจักรพรรดิเสวียนจงทรงตื่นบรรทมขึ้นมา อาการพระประชวรก็หายไปเป็นปลิดทิ้งอย่างน่าอัศจรรย์ พระองค์จึงได้มีพระบัญชาให้นายช่างหลวงนามว่าอู่เต้าจือทำการวาดภาพของจงขุยให้เหล่าขุนนางดู และภาพดังกล่าวนี้ก็มีอิทธิพลอย่างมากต่อภาพวาดของจงขุยในยุคสมัยต่อๆมา จักรพรรดิถังเสวียนจงจึงทรงให้ทำการแจกจ่ายภาพของจงขุยให้แก่ราษฎร เอาไว้ติดที่ประตูบ้านเพื่อใช้เป็นเครื่องรางป้องกันสิ่งอัปมงคล และสิ่งชั่วร้ายนานาประการ ในตำนานยังกล่าวอีกด้วยว่าจงขุยนั้นได้รับมอบหมายจากสวรรค์ให้มีทหารอยู่ในสังกัดจำนวนมากถึง 3,000 นาย เพื่อช่วยในการปราบปีศาจ ดังนั้นสำหรับชาวจีนแล้วจงขุยก็คือเทพผู้สำคัญที่สุดในยามที่ชาวบ้าน เกิดความเกรงกลัวต่อภูตผีปีศาจ และก็ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้าผู้พิทักษ์รักษามนุษย์ให้รอดพ้นจากภัยรังควานของภูตผีปีศาจสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ และยังเชื่อกันอีกว่าใครที่กลัวจะถูกทำของใส่หรือถูกคุณไสยเล่นงานเอา ต้องมีจงขุยคุ้มครองอยู่ในบ้าน หรือกรณีที่ต้องไปเข้าโรงพยาบาล หรือคนป่วยที่ต้องนอนพักฟื้นยังที่ไหนๆ เช่น โรงพยาบาลเป็นต้น สถานที่เหล่านี้ถือว่ามันสกปรก คือหมายถึงว่ามีคนตายมาก ก็ต้องมีผีอยู่ ให้นำเอาเทพปราบมารองค์นี้ติดตัวไปด้วย จะช่วยให้ปลอดภัยและหายเป็นปกติกลับบ้านได้อย่างแน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวของจงขุยเทพฤทธิ์พิชิตมารองค์นี้ ในคลิปหน้าเราจะมาว่ากันถึงเรื่องอะไรก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ เชี่ยๆ ขอบคุณและสวัสดีครับผม